ขนมครกไทยดังไกลถึงอเมริกา สวัสดีค่ะทุกคนค่ะ มื้อนี้สิพาไปตามล่าหาขนมครกนะคะ ที่ตอนนี้กำลังดังมากเลยเธอในอเมริกา มีขายที่เดียวนะคะ คือ Trader Joe พอไปสำรวจเบิงอีหลีแล้ว Trader Joe ไม่ได้มีขายแค่ขนมครกนะคะ มีอาหารไทยแบบหลากหลายมาก เจอผัดไทย เจอแกงเขียวหวานด้วยนะคะ แต่จุดมุ่งหมายของเราวันนี้คือขนมครกค่ะ เดี๋ยวมาลองชิมกันนะคะ ว่าจะอร่อยสมคำล่ำลือหรือเปล่านะ
มาเธอมาเธอขนมครกไทยดังไกลถึงอเมริกานะคะ ที่เป็นกระแสฮิตตอนนี้นะคะตอนนี้ไปได้มาหนึ่งกล่องนะคะตามจริงมีหลายอยู่ค่ะ แต่ว่าอยากลองนะคะ แค่หนึ่งกล่องเป็นคนบ่ค่อยมักกินของหวานอยู่แล้วไง เอามาลองค่ะมา หนึ่งกล่องมีทั้งหมด เก้า ชิ้นนะคะ ตอนนี้เอาไปอบแค่ สาม ชิ้นนะคะ มันมี สอง วิธีนะคะ ใส่ไมโครเวฟแล้วก็ใส่ air fryer นะคะ ตอนนี้ใส่ใน air fryer นะคะ ห้า นาที ไฟ สามร้อยยี่สิบ ฟาเรนไฮต์นะคะ องศาบ่ฮู้เท่าไหร่แล้วสิขึ้นไปให้เด้อค่ะเด้อ เผื่อที่ไทยมีนะคะ ลองไปซื้อกิน ไส้มะพร้าวค่ะ อืม อืม อร่อยค่ะ หวานหวานเค็มเค็มๆ อร่อยอยู่เด้ อืม กรอบนอกนุ่มในหวานเค็ม ตอนนี้ว่าอร่อยลงตัวอยู่นะ แต่บางคนเขารีวิวเขาว่ามันหวานเกินมันอยู่ที่ ปากใครปากมันเนาะเธอเนาะ กล่องนี้สามเหรียญยี่สิบเก้านะคะ เดี๋ยวตั้นนี่ขึ้นมาให้ว่าจากบาทเด้อ อืม ตอนนี้ว่าแสบอยู่ กินได้ แถว แอล เอ นะคะ คนไทยอยู่เยอะสิหายากนะคะ สิแบบว่า โซเอาโซเอาแต่ว่าโซนตอนนี้อยู่มันมี Trader Joe ประมาณสี่สาขานะคะ อยู่ลาสเวกัสตอนนี้ไปไหนมาสาขาไกลบ้านเนี่ย มีเยอะเลย มีหลายแพ็คด้วย อืม กรอบนอกนุ่มในหวาน หอม มันมะพร้าว อืม อร่อย โอเคได้อยู่ อืม มีทั้งหมดเก้าชิ้นนะคะ เป็นแบบแช่แข็งมานะคะ